ล้างใบมะกรูด เอาใบมะกรูดไปขอพี่หนุ่ยมา อัดลงคลิป ไปอีกช่องหนึ่ง เอาไปทำชาแบ่งไปทำชาแบ่งไปทำกับข้าว แช่ช่องฟรีซ หั่นไว้ นี่บางส่วนก็ไปตากแห้งทำชานะจ๊ะ ประโยชน์เยอะสมุนไพรไทยเนี่ย หั่นหั่นเก็บไว้ในช่องฟรีซก็ได้ เวลาจะทำกับข้าวก็เอาออกมาหรือจะทำแบบชุดชุดต้มยำอ่ะแช่ช่องฟรีซเก็บไว้ก็ได้ นะเอาข่าตะไคร้ มะกรูดหอมแดงเห็ด แช่ช่องฟรีซใส่ถุงไว้ เวลาจะทำกับข้าวก็เอาออกมาเลย สะดวกด้วย แต่ถ้าใครเก็บสดๆได้มันก็จะดีไง แต่ถ้าใครไม่มีเวลาคือมันออกเยอะใช่ไหมก็เก็บเก็บมา แต่นี่ไปขอพี่หนุ่ยมา เอามาล้างๆ เดี๋ยวก็ไปนั่งแกะนั่งหั่น บางส่วนตากทำชา ชงดื่ม เสียงเหมียวร้อง ยังไม่ไปดูเลยไม่รู้ลูกเป็นไงมั่งเหมียว มันเอาลูกไปไว้ตรงนู้นน่ะมันคาบลูกไปไว้ตรงช่องตรงกลางนั่นน่ะ ตรงซอกนั่นน่ะ หกตัวนะคะท่าน พวกเรานี่ทำไปเรื่อยๆ อัดคลิปนู่นนี่นี่นั่นทำไป เห็นชาใบมะกรูดที่เขาขายกันใน Lazada ไหม นะ เออไปดู แล้วก็ดูวิธีทำที่เขาทำกัน เดี๋ยวให้สะเด็ดน้ำก่อน อืมวางก่อน วางให้สะเด็ดน้ำก่อนอึ๊บ โอเค อืม เรียบร้อย แบ่งเอาไปหมักใส่ ถังหมัก เอ่อสมุนพืชสมุนไพรพืชขมก็ได้ไล่แมลงได้ สารพัดประโยชน์ ไปแล้วฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราด้วยนะจ๊ะทุกๆคน แค่นี้นะ